ครับก็กลับมาพบกับผมเช่นเคยนะครับกับเพชรกล้าเครื่องรางหลวงพ่อเดิมนะครับ วันนี้นะครับก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอา และเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมขอนำเสนอนะครับมีด ปากกานะครับของหลวงพ่อเดิมนะครับ วัดหนองโพนะครับของเหลือง เพื่อท่านใดสนใจนะครับเป็นมีดปากกานะครับ สามเล่มนะครับด้ามงาฝักงานะครับ ท่านใดสนใจก็อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ครับเรามาชมเล่มแรกนะครับนี่นะครับ เป็นมีดปากกานะครับ ของหลวงพ่อเดิมนะครับความยาวนะครับอยู่ที่สี่นิ้วครึ่งนะครับ ปักรวมด้ามนะครับนี่นะครับ ด้ามงาฝักงานะครับ เห็นไหมครับงา ที่ดำๆนี่นะครับเพราะว่าท่าน วางไว้บนหิ้งพระนะครับนี่นะครับก็เลย มีจุดตรงนี้ขึ้นมานะครับ สองกษัตริย์นะครับแหวนตรงนี้เป็นนาคนะครับ แล้วก็ตรงเป็นเงินนะครับ คาดแปะตังนะครับ เล่มนี้นะครับ ความเหี่ยวของงานะครับ เส้นลวด เห็นไหมครับแหมเส้นลวดละเอียดนะครับ นี่นะครับ ปลายฝักกระรัด ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินเช่นกันนะครับ เป็น นี่ครับ เป็นแปะตั้งคาดเงินนะครับแหมนะครับ แปะตั้งคาดเงินนะครับ สองกษัตริย์นะครับ เผื่อท่านใดสนใจนะครับ พกพาติดตัวนะครับ นี่นะครับเป็นลายเสมาใบโพธิ์นะครับ มีดปากกาส่วนมากแล้วเขาจะไซส์น่าจะใกล้เคียงกันหมดนะครับนี่นะครับ ที่สองนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับรอยตอกรอยเซาะของ สิวนะครับ นี่ครับ ดูข้างแห้งนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ นี่นะครับ งานฝีมือของช่างแมนนะครับ ท่านใดสนใจนะครับก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับมาชมเล่มที่สามซีที่สองนะครับนี่นะครับ ความยาวเล่มนี้จะใหญ่กว่าเล่ม แรกนะครับอยู่ที่ห้านิ้วนะครับ ความงามฝักงานะครับ ดูความเงาของงานะครับเห็นไหมครับฉ่ำเลยนะครับ นี่นะครับ แผ่นรัดตรงนี้ เป็นนาคนะครับแผ่นรัดตรงนี้นะครับ ตรงหูเหน็บนี่นะครับเป็นเงินนะครับผมเป็นเงิน แหมเงินนะครับนี่นะครับ เส้นลวดของแหมละเอียดนะครับ ดูสีงาเขานะครับฉ่ำเลยนะครับ ปลายฝักก็ห่อหุ้มด้วยแผ่นเงินนะครับ เส้นลวดละเอียดนะครับ มีไว้ติดตัวนะครับเดินทางไปไหนใกล้ๆนะครับ พุทธคุณของท่านนะครับก็ แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับเมตตามหานิยมนะครับป้องกันคุณไสยนะครับ สิ่งไม่ดีนะครับที่เรามองไม่เห็นนะครับ นะครับดิ่งสายนี่ ท่านใดเป็นสายแคมปิ้งหรือ ชอบเที่ยว ป่าเขานะครับธรรมชาตินะครับมี แนะนำมีไว้ติดตัวเลยนะครับอย่างนี้นะครับ ชอบเดินทางออกต่างจังหวัดบ่อยๆนะครับ นะครับไม่ว่าหน้าที่การงานจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับ มีติดตัวไว้นะครับติดตัวติดหน้ารถไว้นะครับ นะครับเป็นลายใบโพเช่นกันนะครับ เป็นงานของช่างช่างสอนนะครับนี่นะครับ รอยตอกด้วยซิวนะครับตอกด้วยมือนะครับ ครับลงเลือดลึกนะครับ นะครับดูข้างนะครับรอยธรรมชาตินะครับแห้งไม่โยกไม่คลอนนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ เล่มนี้อยู่สองนิ้วครึ่งนะครับ สนใจก็อย่าลืมทักทายกันเข้ามานะครับ มาชมเล่มที่สามนะครับเล่มนี้นะครับเป็นไซส์ปากกานะครับแต่ไม่มีหัวเหน็บนะครับเป็นด้ามงาแกะนะครับ ฝักรวมด้ามยาวเกือบห้านิ้วนะครับเดี๋ยวนิดนึงจะห้านิ้วนะครับ ด้ามแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับนะครับเป็นงานะครับ นะครับแกะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับรอย แกะด้วยมือนะครับนี่นะครับ ถือท้าวเวสสุวรรณนะครับแหมเป็นแหมเจ็ดเก้านะครับ นี่นะครับ เป็นแหมเจ็ดเก้านะครับ เงินล้วนนะครับดูฝักนะครับ ฉ่ำเลยนะครับ นี่นะครับเป็นงา นะครับเป็นแหมเก้านะครับ นะครับแหมเจ็ดเก้านะครับตรงนี้เจ็ดตรงนี้เก้านะครับตรงนี้ก็เก้านะครับ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ พกพาง่ายนะครับใส่กระเป๋าท่านหญิงท่านชายพกได้นะครับเล่มนี้นะครับ นี่นะครับ คู่ควรเก็บติดตัวไว้นะครับ นะครับความเก่าของเขานะครับมองดูโปร่งเลยนะครับดูสีเขานะครับ สวยงามนะครับ จะ สวยงามจริงๆนะครับ เป็นลายใบโพเช่นกันนะครับเป็นงานของช่างแมนนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ นี่นะครับ อยู่ที่สองนิ้วครึ่งนะครับ เป็นลายใบโพเช่นกันนะครับดูร่องเลือดนะครับเห็นไหมครับร่องรอยการตอกด้วยมือนะครับ แต่เป็นคลื่นๆนะครับ นี่นะครับคลั่งกันแน่นนะครับไม่โยกไม่คลอนนะครับ ขยายกล้องมันโทรศัพท์มันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากดู จุดไหนเป็นพิเศษนะครับอยากดูรายละเอียดตรงจุดไหนก็ ทักทายกันเข้ามานะครับ นี่นะครับ สนใจก็อย่าลืมนะครับศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สามนะครับ ทักทายพูดคุยกันได้นะครับผม ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับนี่นะครับท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่นะครับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ